Hey you do love me ขอโทษนะรีบบอกเธอคนที่คอยฉันส่งความรักนี้เธอเดินเรียกร้องข้างใน ไม่บอกไปแต่สลายแน่เลยรักเอ่ยแบบนี้ฉันงดแม้เศร้ายังไงก็งดงาม
ได้คุยกับน้องเกฟยังฮะ คือจะบอกว่าอะไรรู้ไหมโลกกลมมาก หนูเพิ่งรู้ว่าน้องเกรฟอะเป็นเพื่อนของเพื่อนหนูอีกทีนึง แล้วน้องเกรฟก็วันนั้นที่มีคุณพี่คนนึงนะคะ ลงคลิปหนูตอนแฟนมีตแล้วแบบแท็กถึงน้องเกรฟมั้ง หนูว่าน้องน่าจะเห็น หนูเดาว่าน้องน่าจะเห็นแล้วน้องก็เลยทักหาเพื่อนของเพื่อนหนูว่าแบบครั้งหน้าบอกพี่ฝากบอกพี่เพิร์นว่าครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างนี้ หนูแบบอุ๊ยได้เลยค่ะน้องเกฟพี่ยินดี แต่น้องน่าจะเห็นนะน้องน่าจะเห็นคลิปแล้วก็เลยฝากบอกเพื่อนของเพื่อนมา หนูก็เพิ่งรู้โลกกลมมากค่ะ เพื่อนมีเพื่อน บี เอ็น เค เยอะนะเนี่ยไม่คนละคนที่เป็นเพื่อนกันนิยาคืออีกคนนึง เออหรือหนูอาจจะเพื่อนเพื่อนที่อยู่กรุงเทพเยอะใช่ คือหนูมีเพื่อนแบบว่านอกโรงเรียนเยอะ ซินดี้ดื้อไหม ใครบอกน้องดื้อ หนูว่าน้องเรียบร้อยว่ะ ถ้าไม่ไม่ไม่เทียบกับหนู ถ้าแบบว่าเจอน้องอะน้องไม่ดื้อนะ น้องน่ารักนะ น้องเรียบร้อย น้องพูดน้อยน่ารัก พี่มารีนเหรอ พี่มารีนพี่มารีนน่ารักนะ คือพี่มารีน friendly กว่าที่หนูคิดไว้เยอะมากๆ เหมือนตอนนั้นหนูไปกรุ๊ปฮาร์ทัตกับพี่มารีนใช่ไหมคะ ใช่ น่าจะฮาร์ทัต คือหนูอะเป็นหนึ่งเดียวในดง บี เอ็น เค คือน่าจะมีรุ่นห้าสองคนแล้วก็พี่มารีแล้วก็หนู แล้วเหมือนหนูก็เหงาไง หนูไม่มีเพื่อน หนูก็เลยคุยกับพี่มารีน พี่มารีนน่ารักมาก พี่มารีน friendly มากแบบว่าน่ารักอ่ะ คืออยาก recap บทสนทนาให้ทุกคนฟังเหมือนกันนะ แต่ว่าก็อ่ะบางเรื่องอาจจะพูดไม่ได้ <laughs> แต่พี่มารีนตลก พี่มารีนน่ารัก สนิทกันภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะ คือหนูแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าตลกมาก คือหนูแบบว่ารู้สึกว่า คือไม่รู้หนูรู้สึกเองไหมนะ แต่หนูรู้สึกว่าหนูสนิทกับพี่มารีนแบบขึ้นมากๆ ภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะ <laughs> สรุปถามพี่มารีน อ๋อพี่มารีนไม่ได้สนิทด้วยค่ะ หนูคิดไปคนเดียว ไม่ใช่ เรายังทักคุยกันอยู่เลยนะ มีคนบอกว่าให้เล่าเรื่องตอนถ่ายรูปกับพี่เชอร์ หนูเขิน หนูเขินมาก ทุกคนไม่เห็นหน้าหนูตอนถ่ายรูปอ่ะ ยิ้มจนตาจะปิดเหลือแค่นี้แล้ว <laughs> เขินอะเขินนะมึงตอนนั้นยังเขินอยู่เลย <laughs> เขินเขินเขิน ตอนนั้นแบบว่าหนูไม่กล้าเข้าไปถ่ายด้วยเหอะตอนแรก ตอนแรกหนูไม่กล้าเข้าไปถ่าย จนแบบว่าจนพี่เขาต้องแบบมาเถอะ <laughs> มาเถอะ พี่จะไม่ทำอย่างอื่นแล้วอ๋อไม่ใช่ แต่พี่ขอมาเถอะอะไรอย่างงี้หนูก็เลยได้เข้าไปถ่ายกับพี่เชอจนถ่ายเสร็จอะพี่เขาหน้าเขาใกล้หนูมากเลยอะหนูอ้าหนูเขินอะคือพี่เขาเอาหน้าเข้ามาแบบ แบบชนอย่างนี้เลยอะแล้วหนูแบบ Oh my gosh เออถ่ายรูปเสร็จหนูทรุดเลยใช่ถูกหนูทรุดลงจริงๆนะแบบพอตึ๊กใช่ไหมแล้วแช่สุดท้ายเสร็จหนูแบบตุ้มลงไปนั่งเลยค่ะไม่ไหวแล้วเขินเกิน ตอนเด็กๆเคยไปเข้าแถวจับมือพี่เฌอไหม เคยนะ เคย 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 เอาเรามันเป็นโอตาตัวน้อยอยู่แล้วตอนเด็กๆอะตอนเด็กๆไปจับมือมาทำมาบ้างฝั่ง ซี จี เอ็ม คือหนูจะบอกว่าตอนที่ ซี จี เอ็ม แบบว่าเริ่มมีงานจับมือลีใช่ไหม มันคือช่วงโควิดอะแล้วหนูแบบไม่ได้ออกบ้านเลย หนูก็ทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันป้าแบบมันเป็นช่วงแบบกำลังล็อกดาวน์พอดีอะมันเลยกลายเป็นแบบไม่ได้ตามงานไม่ได้เลยเลย แล้วหนูก็เลยหายจากวงการนี้เลย มันหนูสามารถเต้นเพลงนี้กับร้องเพลงนี้ออกไลฟ์ได้แล้ว คือหนูหลุดมาหลายรอบมาก ไม่รู้ทุกคนสังเกตไหมหนูหลุดโว้โว้โว้มาหลายรอบมากที่จริงแบบถึงขั้นมาด่าหนูเลยแบบเพื่อจะหลุดเลยขนาดนั้น คือมันซ้อมเยอะ มันหลอนหนู <laughs> มันร้องยังไงนะ หาเนื้อก่อนแบบหนึ่งอุ้ยมืดเลยอะชื่อเพลงว่าอะไรนะกำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดอ่าภาษาญี่ปุ่นอ่านว่า อ่านั่นแหละโนเออเดี๋ยว กำไลที่สวมข้อเท้าเมื่อเดือนพฤศจิกาจนถึงตอนนี้ยังไม่ทอดทิ้งไป ความลับของสองเราที่เธอให้ฉันวันนั้นยังคงเก็บมัน ไว้ในใจ โทษทีนะคำลาเป็นเช่นนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหม ถ้าในวันนี้ตัวเธอเองได้เจอกับคนใหม่ที่แสนจะดีก็คงต้องยอมแพ้แล้วละสิ ให้ทำไงก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ โว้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  ท่อนหนูร้องไงนะเต้นที่เขาพับเก็บแล้วบนลานระเบียงโล่งจัง ในด้านตรงข้ามที่ตรงกระจกนอกหน้าต่าง เหมือนว่าท้องฟ้าและชายหาดนี่มันดูเทาๆไม่ไม่เลยเช่นเคย ถูกไหมอันนี้ไม่ใช่ท่อนหนูนะเราไปเรื่อย Miss you ให้กันที่ฉันนะกำไลที่สวมข้อเท้าเมื่อฤดูร้อนปีนั้น เราควรทอดทิ้งเลยตอนนี้ดีหรือเปล่า เท่าที่ก้าวเดินวนไปบนพื้นทรายแล้วก็วิ่งไปบนชายหาดยามพื้นสาดความทรงจำของฉันที่กำไลข้อเท้าภายใต้แสงอาทิตย์ที่สาดส่องทั่วนภาเมื่อมองดูสายน้ำกระเซ็นเกลียวคลื่นสาดและซัดเข้ามาช่างเจ็บปวดและทรมานจริงๆ นี่ เราร้องเพลงนี้ได้แล้วนะ หนูติดเต็มเพลงนี้ค่ะ ชื่อเพลงอะไรครับกำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดหรือว่าแกซูโนอ่ะนั่นแหละค่ะ <laughs> กำไลข้อเท้าแห่งความทรงจำจริงปะเนี่ย อ้าว นี่หนูจำชื่อเพลงผิดเหรอ ไม่ใช่ มันชื่อเพลงกำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ เอ้ากำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดเอาอีกแล้ว หนูโดนคนในไลฟ์ปั่นอีกแล้วกำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดเชื่อหนู หนูจำไม่ได้จริง หนูพูดจริงหนูไม่รู้ หนูคิดว่ากำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดมาตลอด จริงๆนี่หนูพูดจริงๆกำไลข้อเท้าเดือนสิบเอ็ดแปลจากญี่ปุ่น ไทยใช้กำไลข้อเท้าแห่งความทรงจำอ๋อ official คือกำไลข้อเท้าแห่งความทรงจำใช่ไหมคะอุ้ย มันกำลังเข้าทางแห่งความทรงจำจริงด้วยอ่ะ หนูขอโทษ center ด้วยนะคะ คือตอนซ้อมเห็นพี่ๆเรียกอย่างนี้กันอะหนูไม่รู้ <laughs> ถ่าย เอ็ม วี ยังครับ หนูจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้มันพูดได้ไหมยังไม่พูดแล้วกัน
เอ่อจะไปมัน Random Dance ไหม คือเป็นสิ่งที่หนูกำลังคิดอยู่ว่าหนูจะไป Random Dance ดีไหม คือว่าก็อยากไปนะคะ ดูตอน Rumor ก็สนุกดีแต่ว่า คือหนูจะมีเพื่อนไหมเอางี้ก่อน คือกำลังหาพวกอยู่ค่ะกำลังหาพวกไป Random Dance ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้าถ้าถ้ามีเพื่อนจะไป คือหนูยังไม่รู้เลยว่ามีใครไปบ้างขอขอดูขอดูแบบว่า ขอดูลาดราวขอดูเชิงก่อนว่ามีใครบ้างนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นแล้วแบบว่าเกรงไงเฮ้ยแต่ว่า Random Dance น่ารอบ Random Dance รอบนี้น่าไปนะ คือหนูคือหนูอยากเต้นคาร์คอนมาก หนูเต้นได้แล้วนะ หนูรอรถโชว์เลยเดี๋ยวหนูจะไปเต้น นี่ <laughs> ใช่หนูกำลัง คือหนูรู้สึกว่าถ้าหนูไปใช่ไหม หนูจะไปเป็นคนเดียวใน ซี จี เอ็ม ที่อยู่ตรงนั้นไหม คือหนูขอหาแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆ ซี จี เอ็ม ที่จะไปกับหนูด้วยคือไม่อยากไปคนเดียวอ่ะแบบว่าแบบไม่อยากเป็น ซี จี เอ็ม คนเดียวนะ ตรงนั้นหนูขอแบบว่าหาพวกก่อนได้ไหม ดูก่อนทุกคนถ้าถ้าถ้าได้ไปเดี๋ยวจะบอกว่าไปนะคะเดี๋ยวจะลงในแอปนี่แหละว่าไป
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.